ห้ามพูดว่า ขออย่าให้จน แต่ให้พูดว่า ขอให้มั่งคั่งอย่างมีศีลธรรม หลีกเลี่ยงคำว่า ขอให้พอมีพอกิน เพราะถือเป็นการจำกัดขอบเขตของพรและของตนเอง ให้อยู่ในระดับพื้นฐาน ปีใหม่ไทยทั้งที มูให้สุด เพราะช่วงเวลานี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลใหม่ในรอบปี ที่พลังฟ้าและดินเปิดรับบุญเต็มที่ การเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆ ด้วยการไหว้พระขอพร และทำบุญจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตราบรื่น เฮง และมีแรงส่งจากพลังบุญที่แท้จริง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปไหว้พระ 5 วัดศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่เป็นเหมือนประตูพลังชีวิตใหม่ ขอพรแล้วชีวิตเปลี่ยน เสริมดวงให้พุ่ง รับบุญเต็มๆตั้งแต่ต้นปีกันเลยครับ 1. วัดพระแก้ว สถานที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต หนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศไทย ขอพรเรื่อง หน้าที่การงาน เสริมอำนาจบารมี และป้องกันภัยจากศัตรูที่มองเห็นและมองไม่เห็นครับ 2. วัดระฆัง วัดคู่บ้านคู่เมือง เน้นเสริมเมตตามหานิยม เพิ่มพลังด้านวาจาให้พูดแล้วคนเชื่อ เจรจาและราบรื่น เหมาะกับคนค้าขาย นักธุรกิจ และผู้ที่ต้องการสื่อสารเป็นหลักครับ 3. วัดเจดีย์ไอ้ไข่ วัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องการขอพรแล้วเห็นผลทันใจ โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ การงานและการเสี่ยงโชค ใครที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัด อยากให้ลองไปไหว้ดูครับ 4. วัดหลวงพ่อโสธร วัดเก่าแก่มีพลังแห่งการเยียวยา ขอพรด้านสุขภาพ ครอบครัวอบอุ่น และเสริมดวงเรื่องโชคลาภในระยะยาว เป็นที่ศรัทธาของประชาชนทั่วประเทศครับ 5. วัดปากน้ำ วัดของพระสายวิปัสสนาและธรรมะขั้นสูง เน้นเสริมสติปัญญา เพิ่มพลังบุญสะสมในเชิงลึก เหมาะกับผู้ที่แสวงหาทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง หรือผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตภายในให้สว่างใสครับ ก่อนเริ่มขอพร ให้เราหายใจเข้าลึกๆ อย่างน้อย 3 ครั้ง เพื่อปรับจิตให้นิ่ง และอยู่ในสภาวะเปิดรับพลังบวกอย่างแท้จริง ตั้งจิตอธิษฐานแบบเจาะจงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่น ไม่ใช่แค่ขอให้มีเงินใช้ แต่ให้ระบุว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้งานใหม่ที่มั่นคง ราบรื่น รายได้ไม่น้อยกว่าเดือนละภายใน 60 วัน ยิ่งเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่ จิตใต้สำนึกและแรงสั่นสะเทือนของคำขอจะยิ่งส่งผลให้ถึงจักรวาลได้แม่นยำขึ้นครับ ใช้คำพูดเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ไม่ใช่ถ้อยคำเชิงลบ เช่น ห้ามพูดว่า ขออย่าให้จน แต่ให้พูดว่า ขอให้มั่งคั่งอย่างมีศีลธรรม หลีกเลี่ยงคำว่า ขอให้พอมีพอกิน เพราะถือเป็นการจำกัดขอบเขตของพรและของตนเอง ให้อยู่ในระดับพื้นฐาน ไม่เปิดช่องให้โอกาสและความมั่งคั่งในระดับที่สูงกว่า หลังจากการขอพรแล้ว ให้น้อมใจขอบคุณพลังศักดิ์สิทธิ์ล่วงหน้าเสมอ เสมือนสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว เพื่อยืนยันการสร้างพลังจักรวาลย้อนกลับมาอย่างมีประสิทธิภาพครับ แนะนำของแก้บนแต่ละวัดอย่างเหมาะสมตามลักษณะคำขอครับ ไข่ต้ม วงเล็บสำหรับวัดไอ้ไข่ สื่อถึงความตั้งใจและความอดทน ประทัด วงเล็บสำหรับวัดที่เน้นโชคลาภเพื่อเปิดพลังงานแห่งเสียงให้พรเดินทางรวดเร็ว พวงมาลัยดอกไม้สด วงเล็บสำหรับวัดพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แสดงถึงความเคารพศรัทธาครับ ต่อมาชุดนักเรียนหรือของใช้เด็ก วงเล็บ วัดที่เน้นบุญการศึกษา เพื่อเสริมบุญแห่งปัญญาให้ยั่งยืนครับ ต่อมาขอให้ถูกวิธี ไหว้พระประจำวันเกิด เสริมดวง ตัดกรรมสงกรานต์นี้ คุณรู้หรือไม่ พระประจำวันเกิดของคุณไม่ใช่แค่รูปเคารพที่ไหว้กันตามประเพณีเท่านั้น แต่ยังเป็นเสมือนตัวแทนของพลังจักรวาลเฉพาะตัว ที่สามารถเสริมพลังบวกเพิ่มบุญ เสริมดวง และปรับสมดุลพลังงานชีวิตของคุณได้อย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์นี้ ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ทางจิตวิญญาณ การไหว้พระประจำวันเกิดด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น และแสดงศรัทธาแรงกล้า จะยิ่งช่วยขจัดพลังลบ และเปิดพลังใหม่อย่างเป็นระบบ รู้แบบนี้ แล้วคุณพร้อมที่จะค้นพบพลังของประจำวันเกิดของคุณแล้วหรือยังครับ ผมจะอธิบายสั้นๆ พระประจำวันเกิดทั้ง 7 วันพร้อมภาพประกอบนะครับ วันอาทิตย์ส่งเสริมสุขภาพร่างกาย ให้แข็งแรงทั้งกายและใจ เสริมพลังชีวิตจากดวงอาทิตย์ แก้ไขกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจที่เคยขัดแย้ง ช่วยให้ได้รับการเมตตาและยอมรับในสังคมครับ วันจันทร์ส่งเสริมความรัก ทั้งในครอบครัวและชีวิตคู่ เสริมเสน่ห์ด้านอ่อนโยน และมุนละไม เพิ่มพลังแห่งความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ แก้ไขปัญหาด้านอารมณ์ ความเศร้า ความรู้สึกโดดเดี่ยวครับ วันอังคาร เสริมพลังกล้าหาญ ตัดสินใจเด็ดขาด เหมาะกับผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูหรือคนที่ไม่หวังดี แก้กรรมเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้ง หรือความรุนแรงในอดีตและปัจจุบันครับ วันพุธ เสริมด้านการงาน การติดต่อสื่อสาร การเจรจา สติปัญญาเฉียบแหลม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้ความคิดสร้างสรรค์ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผน แก้กรรมที่เกิดจากการพูดผิด หรือความคิดลบต่อผู้อื่นครับ วันพฤหัสบดี ส่งเสริมการเรียนรู้และปัญญาธรรมะ เหมาะกับนักเรียน ครูบาอาจารย์ ผู้ใฝ่ความรู้ แก้กรรมจากการลบหลู่ครูบาอาจารย์ หรือการปิดกั้นการเรียนรู้ในอดีตชาติครับ วันศุกร์ เสริมความงาม ศิลปะ ความละเมียดละไม และพลังแห่งความเมตตาจิต เหมาะกับผู้ที่ทำงานด้านบันเทิง งานสังสรรค์ หรือผู้ที่ต้องการเพิ่มแรงดึงดูดใจให้คนรักและคนรอบข้างครับ วันเสาร์ ปกป้องจากเคราะห์กรรมหนัก แก้ไขดวงตกหรือโชคชะตาที่ถูกครอบงำจากพลังงานลบ เสริมพลังใจให้เข้มแข็งในการฟันฝ่าอุปสรรคชีวิต แนะนำสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดตลอดเวลาครับ ต่อมาจะสอนวิธีไหว้นะครับ เริ่มจากการนั่งสมาธิให้เงียบสงบ หลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ อย่างน้อย 7 ครั้ง เพื่อปรับคลื่นพลังจิตให้เข้าสู่สภาวะพร้อมรับบุญ จินตนาการว่ามีแสงทองสว่างเปล่งปลั่งประกายออกมาจากร่างกลางอก แสงที่ค่อยๆขยายไปรอบตัวคุณ 360 องศา จนกลายเป็นเกาะแสงที่เชื่อมคุณกับพลังจักรวาลครับ เมื่อตั้งจิตมั่นแล้ว ให้น้อมใจระลึกถึงพระประจำวันเกิดของตน พร้อมอธิษฐานด้วยความศรัทธาอย่างแน่วแน่ ว่าขอพร ว่าขอให้พระองค์ช่วยเปิดทางบุญ เสริมแสงพลังชีวิต และตัดกรรมที่ขวางทาง จากนั้นท่องบทสวดเฉพาะของวันเกิดตนอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่ให้รู้สึกว่าทุกคำไหลผ่านจิตและเชื่อมต่อกับพระองค์จริงๆ หลังจบบทสวด ให้นั่งสมาธิเงียบๆต่ออีกเล็กน้อย เพื่อรับพลังสะท้อนกลับเข้าสู่ตัวเราครับ จุดที่พลาดไม่ได้ ต่อไปนี้ จุดที่พลาดไม่ได้ 3 สิ่งที่ต้องอธิษฐานในวันสงกรานต์จะได้สมหวังทุกเรื่องครับ สงกรานต์ไม่ใช่แค่สาดน้ำเล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่พลังงานจักรวาลเปลี่ยนผ่านอย่างสำคัญ ถือเป็นฤกษ์มหามงคลที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการตั้งจิตตั้งใจ และเปิดศรัทธาภายในตัวเอง เพื่อสื่อสารกับพลังงานสูงสุดของธรรมชาติ และจักรวาลเป็นช่วงเวลาที่คนไทยเชื่อว่า หากได้อธิษฐานขอพร หรือทำบุญในช่วงนี้ จะส่งผลให้ความปรารถนานั้นได้รับการผลักดันได้เป็นจริงอย่างง่ายขึ้น เพราะประตูบุญเปิดกว้างอย่างเต็มที่ เหมาะกับการเริ่มต้น ล้างพลังลบ และเชื่อมต่อกับแรงสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นแต่ส่งพลังอย่างยิ่งครับ ต่อมาสิ่งที่ควรอธิษฐาน 1. สุขภาพแข็งแรง สุขภาพเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งในชีวิต การอธิษฐานขอให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง เปรียบเสมือนการรดน้ำให้รากฐานชีวิตมั่นคง ให้หลับตานึกภาพตัวเองในอนาคตที่เปล่งปลั่ง แข็งแรง สดใส อยู่ท่ามกลางคนที่เรารัก ทำกิจกรรมที่รักได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวน แล้วกล่าวในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีพลังชีวิตเต็มเปี่ยม มีสุขภาพดีทั้งกายและใจในทุกวันครับ ข้อ 2 ความมั่นคงในชีวิต ในโลกที่ไม่แน่นอน การมีฐานะที่มั่นคง คือสิ่งที่หลายคนปรารถนา แต่ต้องไม่ลืมขออย่างมีกรอบคุณธรรม ให้จินตนาการถึงบ้านที่อบอุ่น งานที่มั่นคง รายได้ที่ต่อเนื่อง และชีวิตที่มีสมดุล พร้อมกับตั้งจิตสื่อสารกับจิตสูงของตนว่า ข้าขอให้ข้าพเจ้ามีฐานะมั่นคง รายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีความสุขกายสุขใจและทำสิ่งที่ดี และสามารถแบ่งปันสิ่งที่ดีให้แก่ผู้อื่นได้ด้วยใจบริสุทธิ์ครับ 3. การให้อภัย การอธิษฐานเรื่องที่สำคัญมาก เพราะบ่อยครั้งชีวิตเราติดขัดไม่ได้เพราะโชคชะตา แต่เพราะบ่วงกรรมในใจเราที่ยังไม่ยอมปล่อย หากมีใครสักคนที่ยังเจ็บ ยังโกรธหรือยังติดค้างในใจ ให้จินตนาการว่าคุณและเขายืนอยู่ตรงหน้ากัน และคุณพูดด้วยใจจริงว่า ฉันให้อภัยเธอ และขอให้เธออโหสิกรรมให้ฉันด้วย การให้อภัยไม่ใช่แค่ให้เขา แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการในใจที่ค้างมานานครับ เทคนิคการอธิษฐาน เริ่มต้นด้วยการใช้เวลาเงียบๆ อยู่กับตัวเองอย่างน้อย 3-5 นาที เลือกสถานที่ที่เงียบสงบ สบาย ไม่ถูกรบกวน เพื่อให้จิตใจสงบนิ่งและเปิดรับพลังบวกอย่างเต็มที่ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ เพื่อปรับระดับคลื่นพลังสมองให้อยู่ในสภาวะผ่อนคลายครับ จากนั้นให้นั่งหลับตาแล้วถามตัวเองลึกซึ้งว่า สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ ตอนนี้คืออะไร เขียนคำขอสั้นๆลงในกระดาษ โดยใช้ถ้อยคำที่เป็นพลังบวก ชัดเจน และมีพลังเช่น แทนที่จะเขียนว่า ขอให้หมดหนี้ ให้เขียนว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง จนสามารถปลดหนี้ได้ทั้งหมดอย่างง่ายดาย เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ให้นำกระดาษนั้นมาไว้ใกล้ตัว แล้วสวดคาถาที่สอดคล้องกับคำขอ เช่น คาถาเงินทอง คาถาเปิดทาง หรือคาถาเมตตา ขณะสวดให้แนบจิตและจินตนาการถึงภาพความสำเร็จเกิดขึ้นจริง เห็นตนเองมีความสุข สดใสในวันที่สถานการณ์ที่สดใสในสถานการณ์ที่ปรารถนา ปิดท้ายด้วยการขอบคุณจักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใจจริง เสมือนสิ่งที่ขอได้รับแล้ว และน้อมรับด้วยศรัทธาและความสงบภายในครับ ต่อมาปลดล็อกพลังบุญสงกรานต์ขอบารมี พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอบารมี ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพบูชา โปรดเมตตาคุ้มครองข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ พ้นเคราะห์ พ้นกรรม พ้นภัยจากคนคิดร้าย พ้นอุปสรรคทั้งปวง เปิดทางให้ชีวิตพบแสงสว่าง เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทางงาน เปิดทางรัก เปิดสติปัญญา ขอให้ทุกความดีที่เคยสร้างส่งผลให้ข้าพเจ้า มีชีวิตใหม่ที่สว่างไสว มีปรารถนาเกิดขึ้นอย่างแท้จริงครับ แนะนำตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อสวดทุกเช้า1 นาที เพื่อให้เป็นการตั้งจิตทุกวัน ให้พลังจิตเชื่อมโยงกับจักรวาลอย่างสม่ำเสมอ และเสริมพลังความศรัทธาให้แน่วแน่ครับ จบด้วยภาพแสงแห่งบุญทะลุฟ้า เสียงระฆังดังเบาๆ ตามด้วยเสียงกระซิบในโทนแสงว่า สมปรารถนาแล้ว ทุกสิ่งกำลังมาอย่างชัดเจนครับ หัวข้อต่อมา ทำไมต้องรดน้ำขอขมาพ่อแม่ช่วงสงกรานต์ เด็กคนหนึ่งโตมาในครอบครัวที่ความเข้าใจไม่เคยลงรอย พ่อแม่คาดหวังในแบบหนึ่ง ส่วนเขาเองก็มีเส้นทางที่เขาอยากเลือกเดินอีกแบบ เสียงทะเลาะ เสียงต่อว่า ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอหรอ กลายเป็นบาดแผลในใจที่สะสมมานานหลายสิบปี จนกระทั่งวันสงกรานต์วันหนึ่ง ขณะกลับมาบ้านอย่างไม่เต็มใจ เขาเห็นพ่อแม่นั่งรออยู่พร้อมขันน้ำอบ เขาตัดสินใจนั่งลง ใช้รถมือตามธรรมเนียม แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาคือ เขากั้นน้ำตาไม่อยู่ และพูดออกมาด้วยเสียงสั่นว่า พ่อครับ แม่ครับ ลูกขออโหสิกรรมให้ทุกสิ่งที่ผ่านมา หากลูกเคยล่วงเกินทั้งกายวาจาใจ ขอให้พ่อแม่เมตตาอภัยให้ลูกด้วย น้ำตาของพ่อและแม่ไหลเงียบๆ ไม่มีคำต่อว่า ไม่มีการตัดพ้อ มีเพียงมือที่ลูบศีรษะและคำว่า พ่อแม่ก็ขอโทษเช่นกัน ตั้งแต่วันนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปในชีวิตตัวเขา โอกาสงานที่เคยถูกปฏิเสธกลับติดต่อมา ความสัมพันธ์ที่เคยตึงเริ่มคลาย ทุกอย่างราวกับจักรวาลได้คลายปมกรรมที่เคยขวางทางชีวิตของเขาไว้อย่างแน่วแน่ครับ สาธุ พลังกรรมระหว่างลูกกับพ่อแม่นั้น ถือเป็นหนึ่งในสายกรรมที่หนักที่สุดในชีวิต เพราะเป็นผู้ให้กำเนิดเรา เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เราสัญญาผูกพันกันมานับชาติ หากในชาตินี้มีความขัดแย้ง มีการโต้เถียง ไม่เคารพ หรือแม้แต่คิดลบกับท่านในใจ สิ่งเหล่านี้จะตกค้างเป็นพลังลบฝังอยู่ในชะตาชีวิตของเรา การขอขมาจึงไม่ใช่แค่พิธีกรรมภายนอก แต่เป็นการปลดล็อกพลังลึกในจิตใจใต้สำนึกที่จะช่วยคลายปมกรรม และเปิดทางชีวิตให้พลังดีไหลเข้ามาอย่างแท้จริง วิธีการขอขมาที่ได้ผลที่สุดคือ การขอด้วยความรู้สึกที่จริงใจจากใจ ให้เริ่มจากพนมมือให้แน่น แล้วถือขันน้ำอบหอมๆ วางเบาๆ บนมือท่าน จากนั้นค่อยๆหยดน้ำลงบนฝ่ามือของพ่อและแม่อย่างเคารพ ขณะนั้นให้ก้มกราบเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั้นและจริงใจว่า ลูกขอขมา หากลูกเคยล่วงเกินพ่อแม่ ทั้งกาย วาจา ใจ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ขอให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิด คำพูดนั้นจะเป็นสะพานเชื่อมพลังรัก และเปิดประตูบุญให้เกิดขึ้นทันทีในใจทั้งสองฝ่ายครับ ต่อมาอาบน้ำมนต์สงกรานต์ยังไง ให้กรรมเบา ใจโล่งและเงินไหลครับ วิธีอาบน้ำมนต์ส่วนผสม ใบมะกรูด ใบขมิ้น ดอกมะลิ น้ำพุทธมนต์ เกลือทะเล น้ำสะอาดจากแหล่งธรรมชาติ เช่น น้ำฝน หรือน้ำภูเขาครับ วิธีอาบ เตรียมภาชนะสะอาดสำหรับใส่น้ำมนต์ แล้วใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป ตั้งไว้ในที่ที่มีแสงแดดอ่อนๆอย่างน้อย 30 นาที เพื่อรับพลังฟ้า จุดธูป5ดอก ตั้งโต๊ะเล็กๆ วางดอกไม้ขาว1กำ พร้อมเทียน1เล่ม จากนั้นกล่าวคำบอกกล่าวครูเทพ3จบว่า ลูกขอเชิญบารมีครูเทพ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดเสริมพลังในสายน้ำนี้ เป็นน้ำแห่งการชำระล้างกรรมทั้งปวงครับ ก่อนอาบให้นั่งสมาธิสั้นๆ3นาที หลับตาตั้งจิตให้นิ่ง แล้วกล่าวในใจว่า ขอให้สายน้ำนี้ชำระล้างความทุกข์ ความโกรธ ความกลัว ความกังวล และกรรมเก่าที่ข้าพเจ้าได้ก่อไว้ ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวครับ ค่อยๆตักน้ำอาบช้าๆ ไล่จากศีรษะลงมาจรดปลายเท้า ระหว่างอาบให้นึกถึงแสงสีทองที่ไหลมาจากฟากฟ้า ผสมเข้ากับน้ำ แล้วไหลผ่านร่างกายชำระจิตใจ แนะนำนะครับ ให้อาบตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เพื่อรับพลังใหม่ของวัน หรือก่อนนอนในคืนวันพฤหัส เพื่อเสริมพลังบุญบารมีแบบลึกซึ้งครับ อีกนิดหนึ่งนะครับ ขอแถมคาถา นะโมพุทธายะ มหาล้างกรรม ปลดหนี้เวรหนี้กรรม ด้วยน้ำแห่งฟ้า ด้วยแสงแห่งธรรม โปรดเปิดทางใหม่ให้ชีวิตข้าพเจ้าสว่างไสว มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาเถิด ต่อมา คาถาเสริมเสน่ห์ ให้คนรักกลับมาในช่วงสงกรานต์ครับ คาถา 1 พญาเทครัว โอมพญาเทครัว มหาระรวย มหาสะกดจิต ให้คนคิดถึงข้าแต่เพียงผู้เดียว ขอให้หิวหาข้า เห็นหน้าแล้วใจละลาย ขอให้ใจมั่นมิคลาย รักข้าแนบแน่นเกินต้านทาน 2. คาถาหลงรัก ให้ตั้งรูปภาพหรือชื่อคนรักเก่าไว้ตรงหน้า จุดธูป3ดอก แล้วท่องว่า โอมจิตแห่งเธอ โอมใจแห่งเรา ขอให้เธอนึกถึงแต่ข้า เสมือนเสียงเรียกจากฟ้า ให้หวนคืนกลับมาด้วยความปรารถนาและอาลัยอาวรณ์ครับ 3. คาถาเรียกจิต ใช้ก่อนนอน ท่องในใจว่า จิตแห่งเธอจงมาอยู่กับจิตแห่งข้า ขอให้ภาพข้าเข้าไปในฝัน ให้ผูกจิตผูกใจ ให้จิตเราสื่อถึงกันทุกค่ำคืน พร้อมจินตนาการว่าเขานอนอยู่ข้างๆเราอย่างสงบครับ แนะนำวิธีใช้ ห้ามสวดด้วยใจที่เศร้า ให้สวดด้วยพลังศรัทธาที่มั่นคง เพราะอารมณ์ขณะสวดจะส่งผลต่อพลังงานที่ปล่อยออกไป หากสวดด้วยความเชื่อมั่น จิตจะเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูด ห้ามใช้คาถาบังคับกรรม หรือขอให้สิ่งที่ฝ่าฝืนวิถีแห่งธรรมชาติ ให้ใช้คาถาเพื่อปลุกแรงดึงดูดแห่งรัก ใช้พลังงานที่ใช้เดินทางกลับมาอย่างอ่อนโยนและถูกเวลาครับ หากสวดต่อเนื่อง 7 วัน ให้ทำบุญถวายดอกไม้ เช่นดอกหอมและน้ำอบ1ขวด เป็นการตอบบุญต่อเสน่ห์ครับ ต่อมาสวดบทนี้ก่อนออกจากบ้าน สงกรานต์ปลอดภัยมีโชคเจอคนดีครับ บทสวด ขอคุณพระนำทาง ขอให้ข้าพเจ้าพบแต่คนดี เจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคดีรอบตัว ขอให้ทุกอย่างก้าวปลอดภัย ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ภัยเคราะห์ และผู้คิดร้าย ขอให้แสงแห่งบุญคุ้มครองตลอดเส้นทาง เทคนิคปลุกพลังก่อนออกจากบ้าน ให้จุดธูป1ดอกหน้าประตู หันหน้าออกไปทางถนน แล้วกล่าวคำขอพรด้วยเสียงเบาๆ พร้อมตั้งจิตแน่วแน่ว่า วันนี้ขอให้ทุกสิ่งเป็นมงคล ขอให้เจอแต่ความสุข ผู้คนเมตตา และการเดินทางเป็นไปด้วยความราบรื่น ต่อมาหายใจเข้าออก3ครั้งอย่างช้าๆ พร้อมน้อมใจให้นิ่ง แล้วจินตนาการว่าแสงสีทองรอบตัวเป็นเกาะแห่งพลังดี ขณะก้าวออกจากบ้านให้พูดในใจว่า ขอให้วันนี้เป็นวันแห่งความโชคดี และปลอดภัยจากทุกสิ่งที่เป็นอันตรายครับ และทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆ จากช่องเรื่องเล่าตำนานหลอน วันนี้โชคดีแน่นอน พลังแสงแห่งบุญกำลังนำทางคุณอยู่ สำหรับวันนี้ ผมนายตี้ สวัสดีครับ